สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำโจทย์เรื่องฟังก์ชัน exponential นะคะ โดยโจทย์ข้อที่ 1 เขากำหนดมาให้ a และ b เป็นจำนวนจริง โดยที่ a มากกว่า 0 และ b มากกว่า 1 ถ้า ab เท่ากับ b กำลัง a และ b เท่ากับ ab กำลัง 3a แล้ว 20a บวก 14b เท่ากับเท่าใด โดยโจทย์ให้ 2 สมการมานะคะ โดยสมการแรกก็คือ ab เท่ากับ b กำลัง a และอีกสมการหนึ่งนะคะก็จะเป็น b เท่ากับ ab กำลัง 3a โดยสมการ ab เท่ากับ b กำลัง a นะคะ เราสามารถทำให้มันเป็น a เป็นฐาน a ได้นะคะ โดยจะได้ดังนี้นะคะ ก็จะเป็น a เท่ากับ b กำลัง a ส่วนด้วย b จากนั้นเราก็ตบ b ขึ้นก็จะเป็น a เท่ากับ b กำลัง a ลบ1จากนั้นเราก็จะเอาก้อนนี้นะคะ ไปแทนในสมการ b เท่ากับ ab กำลัง 3a ก็จะได้ว่า b เท่ากับ b กำลัง a ลบ1คูณด้วย b กำลัง 3a จากนั้นก็จะได้ว่า b เท่ากับ b กำลัง 4a ลบ1ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเลขยกกำลังเท่ากันแล้วก็จะได้ 1 เท่ากับ 4a ลบ1จากนั้นย้ายลบ1ไปก็จะเป็น 2 เท่ากับ 4a ย้าย 4 ลงไปหารก็จะได้2ส่วน4เท่ากับ a ตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้ a เท่ากับเศษ1ส่วน2ทีนี้เราเอา a แทนค่า เพื่อที่จะหาค่า b ก็จะในสมการ a เท่ากับ b กำลัง a ลบ1ก็จะได้เศษ1ส่วน2เท่ากับ b กำลังเศษ1ส่วน2ลบ1ทีนี้ก็จะได้เศษ1ส่วน2เท่ากับ b กำลังลบ1ส่วน2ฉะนั้น เราก็จะได้ว่าเศษ1ส่วน2เท่ากับ1ส่วนรูท b แล้วทีนี้เราก็คูณไขว้โดยจะได้ว่ารูท b เท่ากับ2ทำให้เป็นกำลังสองทั้งสองฝั่ง ก็จะได้ b เท่ากับ 4 ทีนี้โจทย์ให้หา 20a บวก 14b เราก็แทนค่า ab ลงไปก็จะได้ 20 คูณเศษ1ส่วน2บวก 14 คูณ 4 หาร 20 ได้ 10 ก็จะได้ 10 บวก 56 ทีนี้คำตอบก็จะเป็น 66 ข้อ 2 นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ถ้า 4 กำลัง x ลบ y เท่ากับ 128 และ 3 กำลัง 2x บวก y เท่ากับ 81 แล้วค่าของ y เท่ากับเท่าใด โจทย์กำหนดมาให้ 4 กำลัง x ลบ y เท่ากับ 128 และ 3 กำลัง 2x บวก y เท่ากับ 81 หลักการก็คือทำฐานให้เท่ากันก่อน ทีนี้เราก็จะได้ว่า 2 กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง x ลบ y เท่ากับ 2 กำลัง 7 ดังนั้นเราก็จะได้ว่า 2 กำลัง 2x ลบ y เท่ากับ 2 กำลัง 7 ฐานเท่ากันเลขชี้กำลังต้องเท่ากันด้วย ทีนี้เราก็จะได้ว่า 2 คูณ x ลบ y เท่ากับ 7 เอา 2 เข้าไปคูณได้เลยก็จะได้ 2x ลบ 2y เท่ากับ 7 เป็นสมการที่ 1 ส่วนอีกสมการหนึ่งนะคะ คือทำเลขฐานให้เท่ากัน เราก็จะได้ว่า 3 กำลัง 2x บวก y เท่ากับ 3 กำลัง 4 ทีนี้เราเห็นได้แล้วว่าเลขฐานเท่ากัน เราก็จะเอาตัวข้างบนนะคะ นั่นก็คือ 2x บวก y เท่ากับ 4 เป็นสมการที่ 2 ค่ะ แต่ว่าโจทย์ให้หาค่า y เราจะต้องเอาสมการที่ 1 ลบกับสมการที่ 2 2x ลบ 2x ก็หายไป ก็จะเหลือลบ 2y ลบ y เท่ากับ 7 ลบ 4 ลบ 2y ลบ y จะได้ลบ 3y เท่ากับ 3 ย้ายลบ 3y ไปหารก็จะได้ 3 ส่วนลบ 3 ก็จะเหลือลบ 1 คำตอบของค่า y ก็จะได้ลบ 1 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ a เท่ากับ 2 กำลัง 48 b เท่ากับ 3 กำลัง 36 และ c เท่ากับ 5 กำลัง 24 ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง โดยโจทย์ให้ค่ามาก็คือ a ก็คือ 2 กำลัง 48 b 3 กำลัง 36 และ c 5 กำลัง 24 ในการเปรียบเทียบถ้าเลขฐานไม่เท่ากัน เลขยกกำลังไม่เท่ากัน เราต้องพยายามหาตัวร่วมของเลขยกกำลังก่อน โดยการหาหรม โดยหรมของเลขยกกำลังทั้งหมดก็คือ 12 ก็จะได้ 2 กำลัง 4 คูณ 12 3 กำลัง 3 คูณ 12 และ 5 กำลัง 2 คูณ 12 ดังนั้น เราก็จะได้ว่า 2 กำลัง 4 ทั้งหมดกำลัง 12 3 กำลัง 3 ทั้งหมดกำลัง 12 และ 5 กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 12 ทีนี้เลขยกกำลังเท่ากันแล้ว การที่มันจะมากกว่าหรือน้อยกว่า เราสามารถเปรียบเทียบจากฐานได้เลยว่าฐานคืออะไร เพราะยังไงเลขยกกำลังก็เท่ากันอยู่แล้ว เลขฐานของตัวนี้ก็จะได้ 16 และ 27 แล้วก็ 25 ดังนั้นตัวหารของ A มีค่าน้อยที่สุดและ B มีค่ามากที่สุด ถ้าเรียงลำดับจากน้อยไปมากก็จะเป็น A น้อยกว่า C น้อยกว่า B แต่ว่าโจทย์ต้องการให้เรากลับเศษส่วน ทีนี้เราก็ต้องกลับเศษส่วนก็คือเป็น 1 ส่วน A มากกว่า 1 ส่วน C และมากกว่า 1 ส่วน B ซึ่งตรงกับข้อ 4 ค่ะ ค่ะสำหรับโจทย์เรื่องฟังก์ชัน exponential ที่พวกเราได้ยกตัวอย่างมา 3 ข้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ